เอาละครับนี่ก็คือฟาร์ม bamboo ของเรานะครับนี่ครับเราจะได้ bamboo ตรงนี้เลยนะครับก็จุดที่ทุกคนอยากได้ฟาร์มนะครับเนี่ยเพียงแค่เข้ามาที่ลิงก์ใต้ description เนี่ยแล้วกดถูกใจแล้วก็จะเห็นโพสต์ตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดถูกใจนะครับแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยว่าเราอยากได้ฟาร์มอะไรให้นึกถึงเรา WangZiJao นะครับผมเพียงเท่านี้ก็จะโพสต์เรียบร้อยนะครับผมก็จะมาดู นี่คืออุปกรณ์ในการสร้างนะครับผมที่เราต้องการนะครับผม ฟาร์ม bamboo นะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ย ให้เราขุดบล็อกนะครับ1 2 3แล้วก็3นะครับประมาณนี้ หันมาฝั่งนี้ขุด1บล็อกแล้วเฉียงใช้อีก1บล็อกนะครับประมาณนี้เห็นปะ ต่อไปเนี่ยให้เราลงมาข้างล่างนี้นะครับปึ๊บ นะครับผม วาง auto craft ไว้อย่างนี้นะครับให้ทุกคนดูนะ4จุดแดงต้องหันไปฝั่งนั้น ต่อไปเนี่ยเรากระโดดมาฝั่งนี้นะครับชึบนะครับ ให้เราเนี่ยกด shift คลิกขวา hopper วางไว้นะแล้วด้านบนนี้เนี่ยวางเป็น ดินเหนียวส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็วาง auto craft ไปเลยนะครับยังไงก็ได้ ปิดไป ประมาณนี้เหลือไว้ช่องหนึ่งก็พอนะ ชึบ ต่อไปนะครับให้เราเอา redstone torch วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้นะสองมุมนี้สิ่งต่อไปเนี่ยให้เราวางรางรถไฟตรงนี้1อัน วางรางรถไฟเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลงมาข้างล่างนี้นะกด shift ก็ได้ให้เตี้ยลงเราทุบรางรถไฟทิ้ง นี่ประมาณนี้เลย ตรงนี้จะหันไม่เหมือนกันนะครับฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้แล้วแต่นะต่อไปนะครับผมให้เรามาตรงนี้ปึ๊บเราวาง ชึบวางบล็อกไว้บน redstone torch นะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็วางหันมาฝั่งนี้ตึ๊ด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 มาด้านหน้านี้ นะครับผมเราวางประมาณนี้เห็นปะ ตอนนี้เนี่ย มันช็อตนะ เราวางเลเวอร์ก่อนแล้วเปิดนะครับผม ใส่ไปนะครับวงจรจะหยุดนะครับถ้าเรา ประมาณนี้เลย แล้วต่อไปเนี่ยให้เรา เนี่ยครับวาง นี่นะครับผม dispenser หันออกมานะครับแล้วเราจะ ใส่ bone meal เข้าไปให้เต็มๆเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะแล้วตรงนี้เนี่ย ตรงด้านในนี้ เราก็วางเป็น กด shift คลิกขวานะครับ redstone torch นะครับผมเพื่อที่จะเวลามันยิงปุ๊บประมาณนี้แหละเอาละครับต่อไปนะครับผมเราก็วาง chain ไว้ตรงนี้กด shift คลิกขวานะครับตรงนี้1อัน ส่วนด้านหลังนี้เนี่ยเราก็ทำการกด shift คลิกขวา แล้วก็วาง chain นะครับกด shift คลิกขวา นะครับผม chain ออกมาตรงนี้แล้วด้านบนนี้เนี่ยเราก็ใส่ bone meal เลย ชึบชึบชึบประมาณนี้เลยนะครับ แล้วตรงด้านหน้านี้เนี่ยเราก็วางเป็น piston นะครับกด shift คลิกขวาเหมือนกัน ต่อไปเนี่ยเราก็เอาไอ้นี่นะครับผม วางบล็อกอะไรก็ได้นะครับข้างบน piston นะครับเวลา bamboo โตเนี่ยมันจะได้ไม่ชนด้านบนนะ เรา bamboo กด shift คลิกขวานะครับมันก็จะโตตรงนี้ครับเราก็เปิดเครื่องเลย นะครับผมมันก็จะโตพอดีด้านบนจะเอาออกก็ได้นะครับ แต่เห็นปะถ้าเราไม่ใส่เนี่ยมันจะเด้งออกมาด้านนอกประมาณนี้นะ เราเลยต้องปิดไว้นะครับผม มันก็จะไม่สูงเกินนะแล้วมันก็จะถูกดูดเข้ามา ชึบชึบชึบประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาตกแต่งสักแป๊บหนึ่งนะ เอาละครับผมก็ตกแต่งเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมเราแค่เปิดเครื่องประมาณนี้เลยนะจ๊ะโอ้โห ก็ใครอยากสร้างตาม <laughs> สร้างได้นะแต่มันไม่มีอะไรหรอกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม